สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาอีกแล้วตอนเที่ยงนะคะก่อนที่เราจะไปทานอาหารกลางวันนะคะเรามี topic ดีๆท่ามกลางบรรยากาศแดดเปรี้ยงเลยค่ะไม่สามารถลงน้ำได้เพราะว่าแดดร้อนมากนะคะนางฟ้ามี topic ซึ้งๆระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะตอนนี้ใครกำลังคร่ำครวญใครกำลังคร่ำครวญถวิลโหยหาถึงคุณหนักมากเรามาดูซิว่าใครกำลังคร่ำครวญถึงคุณผู้ฟังนะคะสุ่มนะคะ แล่แล้วนะคะตัวจริงคือดำมากเลยตอนนี้เธอใบแรกนะคะใครกำลังคร่ำครวญถึงคุณหนักมากหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าถ้วยคนที่กำลังแบบว่าคิดถึงคร่ำครวญโหยหาคุณหนักมากเลยคือคนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีธาตุดินเขากับคุณอาจจะเกิดธาตุดินเกิดเดือนกันยาได้มีเลขเก้าในความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะดีลกันมาเก้าวันเก้าสัปดาห์เก้าเดือนหรือว่ารู้จักกันมาเก้าปีแล้วนะคะเขาอยากบอกว่าเธอตอนเนี้ย หน้าที่การงานการเงินของเราดีมากเขาอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินหรือฐานะที่ดีเขาอาจจะมีธุรกิจหรือว่าเป็นตัว top ๆในองค์กรเขากำลังคร่ำครวญคิดถึงคุณคิดถึงเพราะอะไร คิดถึงเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาซอมเบิ่งไพ่กันเรามาดูกันนะคะ พี่พอคิวลิงพี่พอได้เราไม่รู้ว่าเราจะติดลิขสิทธิ์จากเพลงที่แบบว่าเปิดริมสระหรือเปล่าต้องลองดูนะคะใบต่อไปนะคะคนที่กำลังคร่ำครวญถึงคุณผู้ฟังหนักมากเลยในตอนนี้คือชาวราศีกุม The Star The Star หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีโซเชียลอยู่ในมือมีสื่ออยู่ในมือหรือเป็นคนที่มีแบบว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเขาอาจจะแอบชอบแอบหลงคุณแอบแบบว่า นะรู้สึกว่าแอบตกหลุมรักคุณหรือเปล่านางฟ้าไม่รู้แต่ว่าคนที่กำลังคร่ำครวญโหยหาอยากเจอคุณมากๆคือชาวราศีกุมนะคะเกิดวันที่สองได้วันที่สองได้ยี่สิบสองได้นะคะสิบสองได้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะคุณผู้ฟังใบต่อไปนะคะสุ่มนะคะใครกำลังคร่ำครวญแล้วก็คิดถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าหนักมากเลยในตอนนี้ King of Pentacles ราชาเหรียญคนรวยค่ะคนมีฐานะมีอันจะกินพี่มีตังค์แล้วอ่ะพี่มีหน้าที่การงานมีเงินมีใดๆแต่ว่าพี่ไม่มีหนูพี่ก็ไม่มีความรู้สึก มีความสุขเขารู้สึกว่าเขาไม่ครบอ่ะเขารู้สึกว่าเขาของขาดเขาอยากได้อะไรที่แบบว่ามาเติมเต็มหัวใจเขาและก็ต้องเป็นคุณนะคะชาวราศีกุมแล้วก็ราธาตุไฟแล้วก็เลขเก้าธาตุดินกำลังคร่ำครวญคิดถึงคุณผู้ฟังหนักมากเลยตอนนี้อยากเจออยากมาหาแล้วก็อยากบอกให้รู้ว่าเขานะคะอยากมีคุณอยู่ในชีวิตมากๆเพราะว่าคุณคือ passion แล้วก็คุณคือคนที่เขาแบบเอออยากแบบทำสิ่งดีๆให้ใช่ค่ะตัวเขาเป็นราชาเหรียญแล้วมีเงินอู้ฟู่แล้วแต่เขาอยากมีคุณด้วยในชีวิตนะคะตอนนี้คนที่คิดถึงคร่ำครวญโหยหาคุณหนักมากเลยคือราศีกุม ธาตุไฟนะคะ ใบต่อไปนะคะคุณผู้ฟัง ใครกำลังคร่ำครวญโหยหาคุณผู้ฟังของอีล่าตะต่อนยอนหนักมากในตอนนี้เรามาซอมเบิ่งความรู้สึกของคนคนนั้นแล้วก็ซอมเบิ่งไพ่กันดูนะคะ คุณลุงป๋าสปอร์ตใจดีพ่อลุงพ่อปู่แบบผู้เฒ่าแบบว่าผู้เฒ่ากับสาวไอทีหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายดูสินอนอ้าขาแบบเนี้ยนอนอ้าขาเซ็งเป็ดแบบเนี้ยคนที่กำลังคร่ำครวญถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าหนักมากในตอนนี้นะคะคือ The Emperor The Emperor ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟร้อนแรงร้อนรุ่มราศีเมษแบบว่าโหยหวนน่ะแบบนั่งเซ็งแมวเซ็งเป็ดเซ็งไก่อยู่ตรงเนี้ยเมื่อไหร่นะจะได้เจอคุณเมื่อไหร่นะแบบว่า อีล่าตาต่อนยอนของเขาจะมาหามาเจอคนที่คิดถึงคุณหนักมากตอนนี้นะคะคือพ่อลุงราศีเมษคนเกิดราศีเมษวันที่สิบสาม เมษาถึงสิบสามถึงสิบหกพฤษภานะคะตามช่องของนางฟ้าแบบไทยนะคะเขาคิดถึงแล้วก็คร่ำครวญอยากเจอคนสวยของเขาหนักมากนะคะหากแม้ว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะเขาก็อยากบอกว่าผู้หญิงราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งเข้าถึงยากแล้วก็ร้อนแรงร้อนรุ่มกำลังคร่ำครวญอยากเจอคุณนะคะเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีแล้วก็อายุมากกว่าคุณผู้ฟังนะคะ ใบต่อไปนะคะสุ่มนะคะใครกำลังคร่ำครวญถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าหนักมากเลยนะตอนนี้เรามาดูซิ The Hierophant ดินพฤษภกันมังกรผู้ชายธาตุดินชาวราศีพฤษภกำลังคร่ำครวญโหยหาคิดถึงคุณหนักมากเขาอาจจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจิตใจดีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าสายธรรมะธัมโมสายบุญนะคะแต่ว่ากับเรื่องสายสายใจสายหัวใจเรื่องความรักเนี่ยเขาก็ไม่เป็นสองรองใครเขาคิดถึงคุณมากๆตอนนี้ชาวธาตุดินกำลังคร่ำครวญคิดถึงโหยหาคุณหนักมากแล้วก็อยากเจอคุณมากๆเลยนะคะคุณกับเขาอาจจะนัดกันว่าเธอต่อไปเราจะไปเที่ยวกันเราจะไปทำบุญด้วยกันตอนนี้เขาถึงว่าเขาคิดถึงวันที่แบบว่าได้ plan ไว้กับคุณแล้วนะคะชาวพฤษภ The Hierophant พระสังฆราชจิตใจดีค่ะ ใบต่อไปนะคะคุณผู้ฟังขออีกสองใบนะคะแล้วก็จะไปอาบน้ำเช็คเอาท์แล้วนะคะใครกำลังคร่ำครวญโหยหาคิดถึงคุณหนักมากๆเลยในตอนนี้เมื่อสักครู่พ่อลุงออกไปแล้วนะคะเรามาดูซิว่าใครนะคะใบต่อไปนะคะ พ่อลุงหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่าคนคนนี้ที่คร่ำครวญโหยหาคุณเกิดปีจอเขาอาจจะชอบเลี้ยงสัตว์อาจจะมีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสองตัวเขาอาจจะมีลูกสองคนหรืออาจจะเคยแต่งงานมาแล้วเขาอาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแต่หากแม้ว่าเขาไม่โสดนะคะคุณผู้ฟังอย่าไปยุ่งนะคะคนไม่โสดอันตรายนะคะคนที่กำลังคร่ำครวญโหยหาคิดถึงคุณหนักมากอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor อาจจะเกิดปีจอแล้วก็เขาส่องคุณเก่งส่องคุณหนักมากตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือส่อง อยากส่อง อยากเจอ อยากเห็น อยาก save รูป คุณจะไปไหนไปเที่ยวกับใครเขาไม่สน เขารู้แต่ว่าเขาคิดถึงคุณ อยากเจอคุณ หากแม้ว่าเขาเป็น The Emperor คนนั้นนะคะ เขาอยากบอกว่าเธอจ๊ะ ต่อให้เธออะจะไม่สนใจพี่ แต่พี่อะสนใจเธอ เธออยู่ใน memory ความทรงจำของพี่เสมอนะคะ The Moon ผู้ชายธาตุไฟธาตุน้ำได้กำลังแอบมองคิดถึงแอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้ หากแม้ว่าเป็นธาตุน้ำออกมาก็คือเป็นชาวราศีมีนนะคะ พระจันทร์ก็จะเกิดวันจันทร์ได้ ส่องทำไมหรอ ส่องด้วยอารมณ์ที่หึงหวงต้องการคลุ้มคลั่งฟุ้งซ่าน อยากเคลียร์ อยากได้ยินเสียง อยากมาหา อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครกำลังฟุ้งซ่านโหยหาคิดถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าหนักมากเลยในตอนนี้นะคะ Four of Four of Cups สี่ถ้วย คนที่มีเลขสี่อีกแล้ว คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สี่นะคะ อาจจะเกิดเดือนเมษาเช่นเคย เขาอยากบอกว่าสิ่งดีๆอ่ะที่ใครต่อใครหยิบยื่นให้เขาอ่ะ เขาไม่อยากได้ แต่เขาอยากได้สิ่งดีๆจากคุณบ้าง ขอบ้างได้ไหม ให้พี่ได้ชื่นใจ คนคนนี้นะคะ อยากได้โอกาส แล้วก็หากแม้นว่ามีโอกาส เขาก็อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขาให้อะไรคุณได้มากมาย แต่เขาไม่เคยได้อะไรจากคุณเลยหรือเปล่า เขาอยากบอกว่าขอได้ไหม ขอใจเธอนะคะ ไม่ใช่ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะ เขาอยากขอใจเธอแลกใจพี่ได้ไหม แบบไม่ใช่หญิงลีนะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เพลงหญิงลีก็มาค่ะ เขาอยากบอกว่าขอหัวใจได้ไหม ร่างกายอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าใจมันต้องแลกใจถึงจะได้กายแลกกาย ตอนนี้คนกำลังคร่ำครวญโหยหาคุณหนักมากออกมาชัดที่มีน เมษา เมษ แล้วก็ เอ่อ ไฟนะคะ คุณผู้ฟังกำลังคิดถึงคุณแบบจุกๆ อยากเจอมาก ไม่งั้นก็ต้องส่องแบบเนี้ย ไม่อยากส่องแล้ว อยากเจอ อยากเห็นแบบระยะประชันชิดระยะหนึ่งคืบหนึ่งเมตรนะคะ happy happy นะคะ นางฟ้าโก กรุงเทพมหานครก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน topic ฟินๆนะคะ ยาวๆนะคะ